ใครครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาสอนอัพนักเตะคนนี้ครับที่ได้แลกฟรีมาในกิจกรรมฮาโลวีนนะฮะนี่ฮะมัตไทเดลิกครับจะอัพยังไงค่าพลังตันเท่าไหร่ครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่า
I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. Give me something to hold on to, to hold on to. Give me something to hold on to, to hold on to. To hold on to, to hold on to, to hold on.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ฮะหากใครชอบนี่อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะฮะคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับของฟรีที่โคตรจะดีบอกได้เลยฮะนักเตะคนนี้